ไม่เหมือนร้านร้านสวยๆหรอก
เกามือไว้
รีวิวร้านเสริมสวย
เอา เอามือไว้ข้างล่างจั่งซี้
เอาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนั่น
รีวิวร้านสระผม
ไม่ไม่หนูจะทำอย่างนั้นสิ
ร้านเสริมสวยจำเป็น
หนูตะแคงไม่ไม่ใช่ค่ะตะแคง
โต๊ะนอนก็แม่นโต๊ะกินข้าว
แม่นี่ก็บอกทำอย่างนี้ไม่ใช่ทำอย่างนี้
เออ ช่าง ช่างเสริมสวยก็
เอาน้ำจากนี่
ฝึกหัด
เอาหัว เอาหัวเบิดแล้ว
ปวดเดียว
เอาหูอีหลีบ่ยายหนู
นี่นะ เบิ่งสิบอกคำเดียวได้นั่งเฮ็ดเอง
สิบอกคำเดียว
บอกคำเดียวนี่
มันบอกแน่เนาะสิคำเดียวมันสิเข้าใจเนาะ
ทำอย่างนี้สิคะ
อ่ะ
เนี่ย
บอกคำเดียวว่าซั่น
พออีกคำเดียววะ
รีวิวยายหนูอยากสระผมแต่ว่าขี้คร้านเข้าห้องน้ำ
บอแล้วอิจฉาผัว
ไม่ขี้คร้าน แต่ว่าอยากสระผม แต่ความขี้คร้านก็บังคับหมู่สระผมให้เจ้าของบัดทีนี้
แล้วอย่าพาไปที่หนูที่หนูทำที่
เออความวุ่นวายก็เกิดขึ้นทันที อ่า นี่ยายนางสอนไปสอนมาก็สาแล้วเด้บัดทีนี้ <laughs> เออ เอาจ้าเกาจั่งซี้ เอาว่าเกาจั่งซี้ ยองจั่งซี้ อ่ะเกาท่าใดบัดทีนี้ เกาท่านี้ <laughs> เกาคือซักผ้านี่ อืม ขวดลงสิตลก
ไปเฮ็ดไปอย่าเล่น
เกาจั่งซี้เกา
นี่ขวด
อย่าเล่น
ลงจั่งซี้
ลงสิขวดลงสิ ขวดลงสิ
เฮ็ดอีหลีอย่าเล่นมันสิได้เป็นพร้อม
ขวดจั่งซี้
ขวดลง
เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้
มันนาวแล้วเป็นตาเกามีแรงเล็บมันยาว
เรื่องมันยาวอย่านั่งบ่มีเรื่อง
เอาขวดแหมลูกขวดขวด ขวด ขวด จั่งซี้
อืม ขวดขวด
แม่
เออ ขวด ขวด ขวดน่ะ
นี่ใส่หม้องนี้
บ่แม่น บ่แม่นไปดึงผมเดะ เราขวดหัวนี่แหม
ขวดลงยาวๆ ขวดลงยาวๆ
ลากลากผม
ที่ตรงไหนเดี๋ยว
ขวดขวดจั่งซี้แหม
ขวด เออ เฮ็ดคือยายนาง
อืม
นั่นละ
เออ เออ
อืม
ลากไปพี่ลาก
ฟองมันน้อยโพดบ่
นี่ลากตะหมองจังสิเอาหัวตกกระโปรงฟ้องแหลก
ฟองแรกลูบทั่วๆแล้วก็ล้างแล้วก็ใส่น้ำใหม่เลยนะ
แล้วบัดนี้ อั่น ข้างล่างนี่ก็จมหัวมือ
ว่า
มือหนึ่งจมหัวขึ้น มือหนึ่งก็ขวด ขวด ขวดจั่งซี้แหมล่ะ
มาจมกับตะแคง
เออ จั่งซี้
เนี่ยสิพ่อมือหนึ่งจมมือมือนี่จมมือนี่ลากจมมือนึงมือนึงอุ๊ยหมอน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 
อืม
เอามีหมอนพร้อมบ่เดี๋ยวนี้ เออ เอามาเฮ็ดหยังหมอนนั่นน่ะ
เอา
บ่ใส่ดอก ใส่ บ่ใส่ดอกมัน
คนสบาย
สบายเป็นหยังล่ะ
เอาเฮ็ดเฮ็ดบ่ให้เล่นผมศึกษาผมเป็นลูกค้า
อือเอาเฮ็ดเฮ็ด
ลูกค้าใจเงี้ยสุด
เออจะเว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่องให้เป็นงานอย่าเอาอย่าจะโดนตอบนี่ละเวลาเก่าสิละอีหล่าจับจับลูกค้าเก่าสมมุติเก่าสิแล้วจับลูกค้าแค่แค่เอาลงมาเก่านิ้วมือเหย้าเก่าลากเก่าลากมือนี่จับมือนี่จับนั่นล่ะ
ยาย
เป็นส้มนะครับ
อย่าไปแย่ตาลูกค้าเด้อ
อย่าอย่า
ยาย
อั่น อย่าบิดหัวลูกค้าคอขาดเด้อ
แห้ง
ลูกค้า อั่นลูบเข้าไป
เกาเดะลูกเกาอย่า อย่าลูบแบบนั้นเกาชึด เออเกาซั้นเกาสิยาวยาวลาก
เออ จั่งซั้นล่ะ เกาเกา เกาหม้องใดมันมีผมหั้นล่ะ
บัดนี้เปลี่ยนทางบัดนี้เปลี่ยนเอามือนี่ประคองหัวได้บ่
<laughs>
ถ้าบ่มีฟองจับปลายผมขึ้นมาใส่ที่มันมีฟองจับปลายมือ
อือ เกานำเลาะหูเลาะหยังหมู่นี่ เออ เกายาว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 
ยาวๆบ่แม่นหยุม
ขวด ขวด ขวดจั่งซี้แหมลูก เออ
ละ
บ่บ่แม่นขวดหูลูกค้าเดะ
ขวดขวดขวด
บัดนี้กะว่าพอดีก็ล้างน้ำแล้วก็แชมพูใส่อีก
เออ
นี่หม้องข้างล่างข้างล่างข้างล่างทันได้เกาอยู่ เอายกยก
ไปบ่ได้ดอกมันเบิดฟองแล้วมันเน่าโพดหัวน่ะ
ล้างออก
ฟ้าผมลาคุณมือใดนี่
สามเดือน
ประมาณ
โอ๊ย แต่บ่ทันได้ไปแต่บ่ทันได้พาตาไหมไปฟอกไตพู้น
สองอาทิตย์ที่แล้ว ป๊าด แต่ไปฟอกไตก็วันเสาร์ล่ะ แต่บ่ทันได้พาไปพู้นนะ
เออ แต่พู้นล่ะ แต่บ่ทันได้พาไป
มือมามือมานี่มือมานี่เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ใส่แถวหน้าผากคือยายนางเฮ็ดทีแรกบ่แม่เออนั่นล่ะ
หน้าผากก่อน <laughs> หน้าผากมันสิลูบหน้าผาก
ลูบ
เออ หน้าผากเจ้าของ
วนวนวนให้มันเป็นฟองก่อนเออ
เออ จั่งซั้นล่ะ เออ
คนบอน
จั่งซี้บัดนี้ เกาจั่งซี้บัดนี้
อยู่ซื้อฟังไม่เยอะพ่อ
ว่าตา
เอา เอา เอานั่นปลายผมขึ้นมารวบใส่กันนำ ให้มันมีฟองเบิดซุหม้อง
ก็ล้าง
เกาอันนี้นี่เกาอันนี้นี่ เริ่มเกาเลย
สองน้ำก็พอแล้ว
ขวดขวด ขวด ขวดจั่งซี้ บ่แม่นสักจึกเด้อลูก เฮ็ดจั่งซี้แหม
เฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้
ขวดให้มันถูกหนังหัวล่ะ มาตลอดน่ะแหม
เออบัดนี้นาง เอาอธิการอธิมาเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นจึกจึกจั่ง
นี่หน้าผากนำ หน้าผากนำ
ขวดลากๆให้มันถูกหนังหัวไปทั่วเลย
เนี่ยตากูบอดแท้ๆไป
บ่เฮ็ดเล่นบ่เฮ็ดเล่นเฮ็ดให้เป็นกิจจลักษณะบ่เฮ็ดเล่น
นี่นี่นี่เอาพี่พี่ เอาหนังหัวมองหนังเอามองมองเออเออหั่นล่ะลูกบ่แม่นจึกจักจึกจักเด้เฮาขวดไอ้ขวดขวดขวดจังซี่แหม
บัดนี้ เฮ็ดขึ้นมาทางล่างพร้อม
นี่มองนี่
จะฟิก
ขึ้นไปเออ
ขวดมันถือบ่ซุหม้องนี่นำจังซี่จังซี่นำนี่
บัดนี้เอาน้ำอยู่ในหม้อไปถิ้มเด้อยามล้างมันสิบ่สะอาดไปจั่งเทื่อในฟองสิตีขึ้นเรื่อยเรื่อย
เอาน้ำใส่อีกจักหน่อยแหน่ลูก
อย่าเพิ่งโอ้ยขั้นหมดเลยเนาะผมบ่แต่สกปรกแท้อย่าไปหมุนข่อยตอนปห้าแน่นี่
สบายไหมคะ
สบายค่ะ
ตาไก่บอกไหมคะ
ล้างหน้าพร้อมบ่
จักหน่อยสิสิให้อั่นแม่ค้านี่
เอาเอาทั้งพุ่นเด้อทั้งพุ่นพันเก่า
อาบอาบน้ำให้พร้อม มื้อหนึ่งอีหล่าก็จมหัวเพิ่นสิเอามาเออโอ๊ยแม่นเฮ็ดแรงเนาะลูกค้าก็เลยสิคอหัก
ความมันบ่แม่นแม่นแนวง่ายๆดอก
อิหยังน่ะเตียงนอนบ่น่ะ
อืม
คิด
บัดนี้เกาหม้องกลางหัวนี่
เกาจุกจุกจั่งซี้แหมลูกตรงกลางหัวนี่เกาจั่งซี้จุกจุกจุกจั่งซี้ตรงกลางหัว
เออ ยกๆๆจังซี้แหม นี่ๆๆกลางๆ
หัวมัน
เออนั่นล่ะ
หัวขาด
เอาให้มันทั่วคิดว่าเกามันทั่วหัวล่ะจักหน่อยแม่สิไปอาบน้ำแล้ว
จะให้ราคาให้นำบ่ความสามารถละดี
มองหน้าผากนี่ก็ขวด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 
อ๋อสิแล้วเป็นบ่ล่ะแบบ
บ่แม่นมาขวดพี่เดะขวดตรงโคนผมนะเอาลากลงไปยาวยาวขวดให้มันถึงหนังหัวบ่แม่นลากผมเด้
โอ้ก็ยังบอกว่าหลับยังยัง
ลากขวดขวดจังซี้นะ
อย่าเล่นอย่าเล่นเฮ็ดดีๆ เออเฮ็ดคือบางหันล่ะให้ลากขึ้นมาแต่พี่ลากขึ้นมาแต่หม้องสิลากขึ้นมา
ลากทางใต้ลากลากทางใต้ให้มาลูกลากทางใต้
นี่หงายมือหงายมือเออถ้าอีหล่าบ่ถนัดสองมือก็เฮ็ดมือหนึ่งมือหนึ่งประคองมือหนึ่งเกาไต่ๆลงมา
ส่วนส่วนเออ
เออเออ
ตายละขี้หัวยายหนูเบิดเลยเนี่ย
โอ้ดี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 โอ๊ยมีแรง
ถ้าเป็นอันมันแห้งอีหล่าก็ฟายน้ำในหม้อขึ้นมาเกลี่ยปนนั่นละเออมันสิได้เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
อืม ตายแล้วคอหักแล้วลูกค้าอีหล่าไปเรียนเสริมสวยเด้อเรียนเสริมสวยผู้หนึ่งเปิดร้านเสริมสวยผู้หนึ่งเปิดร้านซ่อมรถ
โอ้แม่คือเป็นตารวยแต่ว่าชีวิต
โอ๊ยจั่งซี้เลย
เอาเอาล้างล้าง
พอแล้วล้างล้างล้างแล้วจะใส่อีกบ่
ข่อยยังเก่าประมาณเลยอายุเออ
พอพอแล้ว
เอาอยากเกาอีกเนาะ
เอาเก่านะคะ
เอา
ใส่
กลุ่มจักเดือนกลุ่มจักเดือนนี่คุณหมอคุณคุณ
ขออนุญาตค่ะ
ประมาณครึ่งเดือน
ลูกค้า
ประมาณวันที่สิบหก
จะสิมาสาวใหม่บ่
สิบหกจั่งจั่งสิมาเข้าร้านนี้ใหม่
เออกลุ่มได้โดนตลอดเนาะ
ก็คือจั่งสิสระอีกรอบนั่นล่ะว่าซ่อมเบิ่งสาบาร์เบอร์สาสะบาร์เบอร์
อืมลิ
สาสาสา
ลิสาบาร์เบอร์
หรือว่าสิเอาสองสาบาร์เบอร์
มันคือลิสาเดียว
พอ พอมันเอิ้นมันสองสาเด้สา
สาสา
สองสาสองสาบาร์เบอร์เอ้ามันคือมีสาเดียว
ลิสาเดียวอยู่หลังบ้านนะ
<laughs> สองสาบาร์เบอร์ครับ
พอหรือยัง
ยังข่อยยังบ่ฟิน
พอแล้วล่ะ
เอาจมน้ำขึ้นมาใส่มันแห้งเออล่ะ
โอ้ยหนังเสร็จแล้วลูกค้าจะออกฮ้อนหนังหัวนิดหน่อยนะคะหลังจากจากออกร้านแล้วลูกค้าจะออกฮ้อนหนังหัวแวบๆนิดหน่อย
สงสัยร้านนี้
ไม่เข้าเร็ว
เล็บเล็บมันยาววะยายหนอ
ยาว
มันเนี่ย
บ่ยากขนาดนั้นดอก
คือคือเป็นทดลองอะนะ
อันนี้คันนี้คันทดลองแต่ว่าโอ๊ย
อย่ามามารีวิวอะโอ้ย
แต่ว่ามีแห้งมีแห้งเกาเกามีแห้ง
โอ้ยผมนี่เขา
อยากมัดใบจุกไปได้หูอยู่จ้ามันหน่อย
ความจริงมันยาวเลยเดะมันตัดหัวแต่ตัดหว่างบ่กี่มื้อเดะผมมันทั้งน่ะ
จะไปตัดได้วันนี้ได้
เอ๊ะอย่ามาบูลลี่ดิคิดว่าฟีหน้าข่อยจังได๋ในตอนเฮ็ด